มีคนเมาส์ว่ามีผู้หญิงซื้อบ้านให้อยู่
<laughs> ฮะ มาซื้อให้หน่อยสิอยากได้อยู่เหมือนกัน
จริงๆเรื่องจริงเป็นไงบ้างคะ
ก็ซื้อเองทุกอย่างซื้อเองหมดเลยครับก็จริงๆแล้วเราก็ทำงานมาเยอะเหมือนกันแล้วในวงการอะไรอย่างงี้ก็จริงแล้วเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ใครจะมาให้เรานะของแบบเป็นราคาขนาดนี้อะไรเงี้ยให้ก็ดีนี่ให้ก็เอานะไม่ใช่ไม่เอา <laughs> ซื้อเองซื้อเองครับซื้อเองครับอืม
เขาบอกเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้
<laughs> ยกไปไหนล่ะ
เป็นของแฟนคลับอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็เป็นตัวเราเองครับจัดการเอง
คิดว่าเรื่องที่ผู้หญิงมาซื้อให้นี่มาได้ไงคะพี่
ก็ ไม่รู้สิครับผมว่าจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้คนจะคิดอะไรหรือมองอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะเนาะมันก็แล้วแต่คนจะคิดไม่ได้ซีเรียสหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากคิดอะไรก็คิดอะไรเงี้ยคือเราเรารู้ตัวเราเองดีที่สุด
ตอน ตอนไปดูใช่แบบไปดูกับใครไหมอะไรเงี้ยเขาเลยมองว่าเออเรา
อืมไปดูกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะผมไปดูกับคนแก่เหรอเนี่ยมามีแม่ยกไม่เคยนะมีจะไปดูกับเด็กๆแน่
เด็กขนาดไหนคะ
นี่ไงไม่น่าเข้าเรื่องก็เอาเป็นว่าไม่แก่กว่าผมแล้วกันนะอืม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 งั้นแสดงว่าข่าวผิดแล้วแหละ
แสดงว่าไปดู แสดงว่าไปจริงไปดูเรื่องของอนาถึงอนาคตด้วยเรือนหอหรืออะไร
ไม่เราก็ดูดูดูไปเรื่อยๆชอบเป็นคนดูแบบอสังหาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ซื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังยังไม่ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อย
รอเขาตัดสินใจ
สักกี่สิบล้านเนี่ยคะกี่ร้อยล้านเนี่ยคะบ้าน
ๆ อยากร้อยล้านจริงๆมีแต่ล้านเดียวนี้หัวเนี่ยทำไงก็ไม่รู้
รอคนที่ไปดูด้วยตัดสินใจ
อืม ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็ดูไปเรื่อยๆครับก็ดูแบบว่าเอ้ยดูเป็นเพื่อนกันหรือว่าดูเป็นแบบว่าเอ้ยมีที่ไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยโครงการใหม่ๆอะไรเงี้ยครับอืม
จะสร้างเป็นเรือนหอเลยไหมคะหลัง
อ๋อไม่ครับยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
อันนี้คือไปซื้อไว้เพื่ออยู่เอง
อยู่เองฮะอยู่เองอยู่เองกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับหาที่มันน้ำไม่ท่วมอยู่
ครอบครัวอย่างเงี้ย
<laughs> อืมประมาณนั้น
พี่บอยดูเหมือนช่วงนี้หน้าเด็กลง
จ้า อ่า
อืม
ดูหล่อ
ฮะ
ดูหล่อ
อ
ขึ้น
ขึ้นไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
ืม มันก็ต้องมีบ้างนะครับผมเออมันก็ต้องทำอะไรให้ตัวเองดูดีนิดนึงอะไรเงี้ยก็นวดหน้าไหมหรือว่าอะไรไหมก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ดูให้มันแบบคือเราก็ไม่ใช่แบบเด็กๆแล้วเนาะอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีดูแลตัวเองบ้าง
แต่ไม่ได้พึ่งมีดหมอแน่นอน
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นก็แบบมีนวดหน้าบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
จิ้มจิ้มล่ะคะมีบ้างไหม
ก็นิดๆหน่อยๆมั้งครับผมก็ต้องมีบ้างไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธนะมันก็ต้องมีบ้างนิดนึงอืม
ค่ะพี่บอยค่ะอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อยค่ะให้แฟน
ก็ตอนนี้แหละครับก็มีวิ้งเจ้าเสน่ห์ครับมีภูผาแพรไหมถ่ายจะเสร็จแล้วก็ในเรื่องก็มีพี่ปอมีน้องแต้วอยู่ด้วยแล้วก็ ยังมี มีนางเอกใหม่อีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีตลกหกฉากแล้วก็มีเพลงใหม่แล้วก็มีพิธีกรครับรายการบันเทิงครับผมอือหือ
เพลงเมื่อไหร่จะได้ฟัง
เร็วๆนี้นะน่าจะไปอยู่ในละครด้วยไปอยู่ในภูผาแพรไหมด้วยเป็นเพลงที่ นำเสนอในมุมมองของตัวตัวเราเองในเรื่องครับ
เป็นแนวไหนคะพี่
เป็นป๊อปป๊อปใสๆสไตล์เราครับผมเพราะเราเป็นคนป๊อปใสๆครับผม
ได้งานเยอะขนาดนี้บ้านก็เตรียมจะซื้อแล้วเงินที่เหลือ
หืม ครับจริงๆแล้วบ้านก็มีแล้วแหละจริงๆมีแล้วแหละก็คือดูดูไว้เผื่อแบบแบบยังไงล่ะแบบเผื่อที่ที่น้ำไม่ท่วมอย่างที่บอกแหละครับน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
พี่บอยอายุอานามก็
อืม
ขนาดนี้แล้วเมื่อจะเปิดตัวหวานใจสักทีคะพี่ได้ข่าวว่าซุ่มคบมานานเหมือนกัน
ไม่ได้ปิดนะเหอะเออก็ไม่ได้ปิดก็เรื่อยๆครับก็ผมว่าจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้เปิดอ่ะไม่ใช่ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดไงก็ก็คืออยากไปไหนก็ไปปกติเพียงแต่มันไม่ได้เป็นข่าวเลยนะ
จริงๆ เป็นคนเดียวกันที่ไปดูบ้านไหม
คนคนเดียวกันอืมพี่รักอะอะไรอะ
ใช่หรือไม่ใช่ครับ
จะมาถามอะไรตรงนี้เนี่ย
สรุปว่าใช่หรือไม่ใช่
ก็ไม่ได้มีเยอะแยะมีคนเดียวอืม
แสดงว่าคนนี้คือแม่ของลูกอะใช่ไหมคะ
โอ้แม่ของลูกเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นดูไปจริงๆอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเนาะ
แต่เอ๊ะตกลงตอบยังไง
อะไรนะ
ใช่ไม่ใช่เนี่ย
ใช่ไม่ใช่
พี่รักจะเอาให้ได้นะ ก็ใช่มั้งอืมก็ใช่ก็ใช่มั้ง
ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่
ก็จริงๆมันเรื่องความรักก็อยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถามมาก็ตอบไปอะไรเงี้ยแต่ก็คือยังไม่ได้โพล่งแบบว่าต้องเป็นใครคนไหนอะไรยังไงขนาดนั้นนะครับอืม
เวลาไปไหนมาไหนปิดไหมครับ
ไม่ปิดครับไม่ปิดผมก็ไปปกติครับ
ท้าปาปาเลยนะครับ
หืม
ท้าปาปาได้ถ่ายได้อะไรได้
แบบเอ้ยผมโอ้ยผมไปเมเจอร์ปากเกร็ดจะเห็นผมไหมล่ะ เออ เออเออเออผมไปอยู่แบบว่าฟิวเจอร์รังสิตอะไรเงี้ยไม่พาไม่ไปอยู่แล้ว
พูดถึงอนาคตแต่งงานแต่งงานกันบ้างไหมคะ
ยังไม่มีขนาดนั้นครับ
อืม
รอให้พร้อมก็คือพร้อม
หลายคู่ก็แต่งงานกันไปแล้วพี่บอยไม่อยากแต่งบ้างหรอ
ผมยังเด็กอยู่เลยครับผมขอขอสร้างตัวอีกนิดนึงนะครับผมนะขอมีเงินสักห้าสิบล้านก่อน เยอะไปป่ะ สงสัยไม่ได้แต่งอาชาตินี้
แต่ว่าตอนนี้เรื่องของหัวใจก็โอเค
โอเคโอเค happy ครับ
ไม่โสดเนาะ
ลันลาลันลาครับ
ไม่โสดนะ
ไม่โสดเนาะ
ไม่โสดไม่โสดโอ
อ่า
เคครับ